หมอก็ช่วยไม่ทันเมื่อหญิงสุขภาพดีจู่ๆดับกระทันหันในห้องน้ำช็อกกันทั้งบ้านเตือนทุกคนหลังกินข้าวอย่าทำสิ่งนี้ หญิงแซ่ฉวน อายุ 50 ปีอาศัยอยู่ในมณฑลซ่านซีประเทศจีน สุขภาพแข็งแรงดีแต่เสียชีวิตกระทันหันด้วยสภาวะสมองขาดเลือดค่ะ หมอชี้จุดพลาดอยู่ตรงที่อาบน้ำหลังกินข้าวโดยวันที่เกิดเหตุทางครอบครัวได้รับประทานอาหารเย็นช้ากว่าปกติ นางฉวนยุ่งทั้งวันจึงหิวมาก เธอรีบมากินจนอิ่ม หลังจากวางชามเสร็จเธอก็รีบไปอาบน้ำเพื่อผ่อนคลายและบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย แต่ประมาณ 10 นาทีหลังจากที่นางฉวนเข้าไปในห้องน้ำจู่ๆครอบครัวก็ได้ยินเสียงดังพร้อมกับสิ่งของมากมายหล่นลงมา จึงเอ่ยถามด้วยความกังวลว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่ได้รับการตอบกลับมา พวกเขาจึงตัดสินใจพังประตูเข้าไปดู เห็นนางฉวนนอนอยู่ที่พื้น ร่างกายขยับไม่ได้ ใบหน้าบิดเบี้ยวไปข้างหนึ่ง เธอพูดไม่ได้และแทบไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองกับคำพูดของครอบครัวเลย เมื่อเห็นว่าศีรษะของนางฉวนได้รับบาดเจ็บและมีเลือดออกอย่างมากจากการกระแทกพื้นสามีจึงรีบพันแผลไว้ด้วยผ้าเช็ดหน้า แล้วรีบพาส่งโรงพยาบาลทันที แต่น่าเสียดายที่แพทย์ห้องฉุกเฉินไม่สามารถช่วยชีวิตเธอไว้ได้ ด้วยนักประสาทวิทยากล่าวว่าเธอเสียชีวิตจากสภาวะสมองขาดเลือดค่ะ ซึ่งเป็นโรคเลือดสมองประเภทหนึ่ง และสิ่งที่น่าตกใจมากกว่านั้นคือสาเหตุของโรคมาจากนิสัยที่หลายคนไม่คาดคิด ว่าจะเป็นอันตรายถึงชีวิตอย่างการอาบน้ำทันทีหลังรับประทานอาหารนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรับประทานอาหารมากเกินไป และอาบน้ำค่อนข้างดึก โดยคุณหมออธิบายว่าหลังจากรับประทานอาหารอิ่มแล้ว เลือดจำนวนมากจะกระจุกตัวอยู่ในระบบย่อยอาหารเพื่อรองรับกระบวนการย่อยอาหาร การอาบน้ำทันทีจะทำให้หลอดเลือดขยายตัวทั่วร่างกายทำให้เลือดไหลไปที่ผิว เกิดภาวะโลหิตจางในระบบย่อยอาหาร กล้ามเนื้อหัวใจตาย และโลหิตจางในสมอง ส่งผลให้มีความเสี่ยงสูงต่อโรคหลอดเลือดสมอง นอกจากการรับประทานอาหารแล้วคุณหมอยังเตือนว่ายังมีช่วงเวลาอื่นๆที่ไม่ควรอาบน้ำเพราะอาจจะเกิดความเสี่ยงต่อโรคเลือดสมองเช่น เมื่อเมา เมื่อร่างกายเหนื่อยเกินไป เมื่ออากาศหนาวเกินไป หรือตอนดึกๆ ชาววีสปอยมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะมาเมนกันได้นะ และถ้าหากถูกใจฝากกดหัวใจและฝากกดติดตามวีสปอยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ